สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้นะคะ โอ้คุณแม่มีผ้าเม็ดสวยๆมาใหม่เลย อยากแบ่งปัน FC นะคะ ที่มองเห็นเป็นลายเชิงนุ่นนะคะ นับจากที่1ที่2ที่3 1 2 3 4 5 6 7 7 8นะที่มองเห็นเยอะๆนะคะขายโปรโมชั่นนะคะ จากราคา 450 ต่อ 1 เม็ดวันนี้โปรโมชั่นเหลืออยู่ที่ 280 บาทเท่านั้นเองนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นฝ้ายเขียนมือแท้เลยนะคะ เป็นฝ้ายเขียนมือแท้นะคะ เป็นฝ้ายเขียนมือแท้ของบ้านคำขาเลยนะคะท่านใดจะ FF ได้เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นสีครามย้อมเพกานะคะ ตัวนี้ก็เป็น ย้อมเปลือกประดู่ค่ะ ย้อมเปลือกประดู่ ตัวนี้เป็นครามเข้มนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ย้อมเปลือกเพกา เขียวเขียวหยกนะคะ เขียวหยก ตัวนี้เป็นสีไพล ตัวนี้สีเปลือกไข่นะคะ ตัวนี้สีครามอ่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีโอวัลตินนะ โอ้เยอะเลย ท่านดูในคลิปได้นะคะ คุณแม่โปรโมชั่นท่านอยู่ที่เม็ดละ 280 บาท เท่านั้นเองนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย 0813804338 แม่สวยสกลนคร หรือท่านชอบผ้าไม้ฝั่งนู้นนะคะ ผ้าไม้ฝั่งนู้นโปรโมชั่นให้ท่านนะคะ รวดเลยนะ เม็ดละ 150 เฉพาะคลิปนี้นะคะ คลิปลดราคานี้นะคะ 150 รวดนี้ 150 นะคะ แต่จริงๆไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ ไฮไลท์ของคลิปนี้เลย คุณแม่อยากแบ่งปันผ้า สอดนะคะ ผ้าสอดนี่แม่สั่งไว้นะ ขายดีมากเลยนะคะ สวยงามมากเลย ขายดีมากเลยนะ คุณแม่เอาไปตัดชุดสวยมาก คุณแม่ก็เลยชอบนะคะ เป็นครามฝ้ายเขียนมือแต่สอดฝ้ายนะคะทำยากยากนะคะ คุณแม่ขาย 250 แต่วันนี้คุณแม่โปรโมชั่นให้ท่านอยู่ที่ 230 นะคะ230 ต่อ 1 เม็ดนะคะ มีสีครามมา มีไม่เยอะหรอกค่ะ มีไม่เยอะนิดเดียว 1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด 4 เม็ด 5 เม็ด 6 เม็ด มี 6 เม็ดเท่านั้นเองค่ะ มี 6 เม็ดเท่านั้นเอง ใครจะ FF ได้เลยนะคะ สวยงามมาก อันนี้คือไฮไลท์คลิปนี้เลยนะคะ เม็ดละ 230 บาทค่ะ สวยงามมากเลยนะ 230 บาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาก็จะมีสอดนะคะ สีแดงค่ะ สอดสีแดงนะคะ สีแดงนะคะ วันนี้โปรโมชั่นท่านสุดๆเลยนะ เม็ดละ 200 นะคะ เม็ดละ 200 นะคะ สีแดง เม็ดละ 200 บาท ราคาต่ำกว่าต้นทุนเฉพาะเดือนเมษายนนี้นะคะ สีแดงนะคะ สวยงามมากนะคะ เม็ดละ 200 บาท มีไม่เยอะค่ะ สีแดงนะคะ แล้วก็มีสี สีงาช้างค่ะ สีงาช้างตัวนี้เหลือ2 เม็ดนะคะ230 บาทเหลือ2 เม็ดค่ะ เหลือ2 เม็ดนะคะ เหลือ2 เม็ดค่ะเหลือ2 เม็ดนะคะ เม็ดละ230 บาทนะคะ ผ้าผืนนี้เม็ดละ120คุณแม่ไปตัดชุดสวยมากนะคะแล้วคุณแม่ยกให้ดู เหลือแค่นี้นะคะไปตัดชุดสวยมากแล้วแม่ยกให้ดูนะ ขายโปรโมชั่นเม็ดละ120ค่ะ คุณแม่เห็นมันสวยมากแล้วก็ราคาดีผ้าดีนะคะคุณแม่ไปตัดชุดเห็นไหมคะ คุณแม่ไปตัดชุดกางเกงนะคะกับเสื้อนะคะสวยมาก นี่ค่ะสวยมากเลยเป็นชุดนะคะ ตัดออกมาแล้วสวยมากค่ะตัดออกมาแล้วสวยมาก ตัดออกมาแล้วสวยมากนะคะ อันนี้คือกางเกงค่ะ กางเกงขาบานใช้ผ้า2 เมตรนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เอว30นะคะกางเกงค่ะ เอว30คุณแม่ตัดมาขายหน้าร้านนะคะ แล้วก็เสื้อค่ะ เสื้ออก37 38นะคะ เนี่ยค่ะสวยงามมากใส่เป็นชุดเลยนะใส่เป็นชุดกับกางเกงตัวนี้คุณแม่ตัดมา2 ชุดค่ะ เอว29 30นะคะชุดหนึ่ง29ชุดหนึ่ง30สวยงามมากนะคะคุณแม่ตัดมา2 ชุดค่ะ ท่านเอฟผ้าไปตัดเองก็ได้เม็ดละ120เห็นไหมคะสวยงามค่ะ เห็นไหมคะสวยมากสวยมาก ผ้าเหลือน้อยแล้วนะคะ คุณแม่อยากขายให้ท่านได้ใช้ของดี สวยๆกัน เม็ดละ120ถ้าท่านตัดเสื้อแบบคุณแม่ตัดใช้3 เม็ดครึ่งค่ะ ใช้3 เม็ดครึ่งกางเกง2 เม็ดเสื้อเม็ดครึ่งค่ะ เอฟได้เลยนะคะสวยมาก ต่อไปคุณแม่ก็จะโปรโมทนะคะ ผ้าสอดนะคะสอดตัวนี้เป็นสีเทานะสวยๆค่ะ คุณแม่หลังท่านก็เอฟไปตัดนะคะ เอฟไปตัดชุดสวยงามมากนะคะ เม็ดละ230เป็นฝ้ายเขียนสีงาช้างนะคะ เป็นฝ้ายเขียนสีงาช้างนะคะสวยงามมากจริงๆนะคะ ฝ้ายเขียนสีงาช้างนะคะเม็ดละ230 บาทเดี๋ยวดูที่ตัดแล้วเอามาให้ดูนะคะ นี่ค่ะของคุณแม่หลังค่ะ ลายเดียวกันที่เอาไปตัดเมื่อกี้นะคะ ตัดออกมาแล้วเป็นเสื้อเชิ้ตสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้คุณแม่หลังก็ไปตัดชุดนะคะแล้วก็แต่งให้ท่านเห็นไหมคะสวยสวยค่ะ สวยงามมากของคุณแม่หลังนะคะ ของคุณแม่หลังค่ะเป็นชุดเดทค่ะ เป็นชุดเดทนะคะ เป็นชุดเดทค่ะ อันนี้ใช้ผ้า2 เมตรนะคะใช้ผ้า2 เมตร สวยงามมากเลยค่ะ ทีนี้ตัวนี้สีงาช้างมาใหม่ค่ะ มาเมื่อวานเองนะคะ สีงาช้างมาใหม่ ตัวนี้ก็จะสอดสีสดใสค่ะ สวยงามมาก ตัวนี้สอดสีสดใสสวยงามมากนะคะ เป็นสีงาช้างนะคะ มาใหม่เลยนะคะ เม็ดละ230 บาทนะคะ FC ท่านใดสนใจ FF ได้เลยนะคะ จะได้ส่งพร้อมกันกับที่ท่านสั่งมา ท่านไม่สั่งก็เสียเงิน50 บาทนะคะ แต่ท่านใดที่สั่งผ้าซิ่นไปยังไม่ได้จ่ายเงินก็เสียค่าขนส่งครั้งเดียวค่ะ230นะคะ สวยงามมาก นี่ค่ะตัดเป็นชุดแล้วจะสวยมากเลย ตัดเป็นชุดแล้วจะสวยมากเลยนะคะ เนี่ยสวยงามมากนะคะ อันนี้ตัดเป็นชุดค่ะเอว30นะคะ อกเสื้อ38นะคะ37 38นะคะ สวยงามค่ะ ชุดนี้อยู่ที่ 2,500 เท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นพิเศษให้ท่านนะคะ สีครามค่ะ แล้วก็มีชุดสีนี้ด้วยนะคะ ยิ่งสวยค่ะ 2,500 บาทเอว30ค่ะ เอว30อกเสื้อ37 38นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านสนใจ ผ้าไฮไลท์นะคะ ของคลิปนี้นะคะ ถ้าขายไม่สวยได้เลยนะ ถ้าขายไม่สวยได้เลยนะคะ081ค่ะ081ค่ะ3804338แม่สวยสกลนครนะคะ ชอบผ้าลายไหนเม็ดไหนหรือท่านจะซื้อผ้าแบบ120 บาทโปรโมชั่นก็หมดแล้วหมดเลยนะคะสวยนะคะยิ่งตัดยิ่งใส่ยิ่งนิ่มยิ่งใส่ยิ่งสวยนะคะ สวยงามมาก คุณแม่ตัดขายหน้าร้านอันนี้ค่ะมี2ชุด วันสงกรานต์คุณแม่ก็ตัดชุดหนึ่งนะคะ
แล้วเปลี่ยน
ตัดเสื้อเล็กๆใส่เล่นสงกรานต์นะคะวันที่13คุณแม่ก็ตัดชุดหนึ่งพอไปใส่แล้วมันนิ่มมากก็เลยเอามาตัดขายหน้าร้านด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ FC ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอตัวหาแม่สวยได้เลยนะคะ081ค่ะ3804338แม่สวยสกลนครนะคะสวัสดีค่ะ